เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเคยได้ยินแต่ อาหาร homemade ใช่ไหม มาดูวิถีชีวิต homemade บ้างไหมนี่ อันนี้น้องนะนี่นี่น้องน้องนี่นี่นี่ น้องท่านนี้นะชื่อน้องแบงค์นะครับ เขาอะ หลังเนี่ยเขาก็สร้างเองนะกับเพื่อนเขาเรียกว่าเป็นบ้าน homemade เนาะ ความฝันน่ะมันมีได้แต่ว่าถ้าไม่เริ่มทำมันจะไม่เกิด คราวนี้ ไอ้ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยนะผมเพิ่งเคยมาเห็นครั้งแรกเพราะว่าจะมาวางระบบน้ำเนาะแต่พอมันลงมามันเย็นมากเลยนะ ลงเย็นแบบว่าสไตล์แบบ ถ้าพูดได้ว่าคือถ้าเป็นสไตล์คนขี้เกียจคือนอนได้ทั้งวันอะ ไม่เย็นมากอ่ะโอเคคราวนี้มาดูไลฟ์สไตล์การอาบน้ำของเขา โอ้ นี่ครับ แม่ น้องมันอาบอย่างนี้ทุกวันนะเป็นไง
โอ้ยใจ
เย็นไหม เย็นไหม โดนปลาตอดนะอ้อยหรือว่าปลามันตอดวะมันเลยชอบ <laughs> นี่เดี๋ยวน้าลองโยนอาหารปลาให้หน่อย โอ้โหลึกไหม
ลึกสิ
ละ
5 เมตรมา
อุ้ยลึกมาก5 เมตรนี่เหลือเฟือเลยเนี่ยดูดน้ำรดทุเรียนได้หมดเลย
ครับ
อันนี้นะเขาเลี้ยงเป็นบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะ เวลา ให้อาหารนะครับ นะเดี๋ยวปลามันก็จะมากินนะแล้วก็ที่สำคัญคือพอเวลามัน มีปลาแล้วเนี่ย น้ำในนี้มันก็จะมีปุ๋ยถูกไหมแล้วก็เราไปรดทุเรียนก็ประหยัดค่าปุ๋ยไปอีก มีปลาอะไรบ้างนะ
ปลาคาร์ฟ ปลาจระเม็ด
ปลาจระเม็ดด้วยโอ้โหแต่นี่คาร์ฟใหญ่นะ
ปลา
เป็นยังไง
เยอะ
อ่ะผม
ปลานิลปลายี่สกปลาโอ้เยอะ
เดี๋ยวผมให้ข้อแตกต่างก่อนปกติเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อสวยงามต้องมีอะไรบ้างแบงค์
ฮะ
ต้องมีอะไรบ้างออกซิเจน
ออกซิเจนครับ
กองนู่นกองนี่ อันนี้เลี้ยงบ่อธรรมชาติถามว่ามีปัญหาอะไรกับปลาไหม หมายถึงว่ามีปลาน็อกน้ำอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ให้ดูแล้วปลาคาร์ฟตัวใหญ่ด้วยนะ โอเค
ปลาสวาย
เดี๋ยวเราจะมีการพัฒนานะไปเรื่อยๆเนาะในการทำในจุดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วเผื่อว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวมาใช้บริการนี่ยังไม่จบนะนี่คือสวนทุเรียนนะ นี่นะ ตั้งแต่ซ้ายนะรอบเลยนะครับรอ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 บเลยนี่ จนไปถึงนู่นนะ อีกหน่อยก็จะเป็นสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับสวยงามข้างหลังเป็นสวนยางนะมีวิถีให้เรียนรู้เยอะแยะแล้วก็บ้านนี้นะฮะเขาสะสมนะฮะต้องบอกว่าสะสมต้นไม้ไว้หลายพันนะครับ นะฮะเจ้าของคุณแม่ของน้องแบงค์เนี่ยนะฮะณภัยเนี่ยเขา จะสะสมต้นไม้ไว้หลายชนิดแล้วก็หลายพันมากอีกหน่อยก็จะรวบรวมอะไรนี้ก็จะมีอะไรให้ดูเยอะนะไม่ใช่แค่ที่ท่องเที่ยวหรือว่าวิถีแบบน้องแบงค์อย่างนี้นะ
กินได้
<laughs> โคตรสุดยอดเลยมันอาบน้ำอย่างเงี้ย
ตรงข้ามกันเย็นเซ
อุ้ยปลาตอด
เห็นไหมเห็นไหม <laughs> มาต่อ มีหน้ามันเหลือสั้นนิดเดียวแน่เลยแบงค์ <laughs> โอเคอะไรนะนะ
อยู่ติดกับเย็นเซเลย
อ๋ออยู่ติดกับเยนเซเลยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านเราเนาะเขาน้อยอำเภอเขาชะเมานะโอเค
ข้ามคลองข้ามคลอง
ครับผมเอาไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปอ่ะ bye bye น้อง โอเคครับผม